สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาจะมาทำนายดวง ทั่วไปนะคะ ของชาวราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ ราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 12 กุมภาพันธ์ถึง ขออภัยค่ะ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะ ซึ่ง ท่านใดจะดูเป็นลัคนาก็ได้ ดูเป็นราศีก็ได้ก็ แล้วแต่ว่า อันไหนตรงกว่ากันนะคะ ส่วนลิงก์การหาลัคนานะคะ สาจะวางลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ สาก็จะดูให้ในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ และก็โชคลาภนะคะ ซึ่งการทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ดูอย่างมีสตินะคะ อย่างงมงายนะ เพราะว่า ทุกท่านนะคะ มีวันเดือนปีเกิด มีเวลาตกฟากนะคะ ฉะนั้นอันอาจจะไม่ตรงเหมือนกัน ซึ่ง การ ทำนายดวงถ้าจะให้ตรง ถ้าจะให้แม่นยำนะคะ ก็ต้องดูส่วนตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้สายังมีภารกิจเยอะ ยังไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดรับดูดวงส่วนตัวเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกทีนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะคะสำหรับคลิปการทำนายดวงนะคะ โดยเราจะเน้นที่เรื่องของการดูไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นหลักนะคะ ชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มาดูกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยว สาจะหยิบไพ่นะคะ หยิบไพ่แล้วก็ จับไพ่แทนชาวราศีกุมนะคะ 10 ใบ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ 10 ใบนะคะ ในการทำนายดวงนะ <coughs> ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้3ดาบ ราศีกุมค่ะ ได้3ดาบขึ้นมาเลย ใบที่2 8ดาบ ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ไพ่ใบที่3 ได้1ดาบ Eight of Swords นะคะ 1ดาบนะคะ ไพ่ใบที่4 Knight of Wands นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ Magician นะคะ ไพ่ใบที่ 5 คุณได้ แฮงแมนนะคะ แสดงว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณ10ดาบ 1ดาบนะคะอ้อขออภัย King of Wands นะคะ The Fool นะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะ มองเห็นไหมคะ ขยับนิดนึงนะ ในส่วนของเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะ 3ดาบ ชาวราศีกุมคะ ช่วงนี้คุณเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณมีเรื่องอะไรในใจหรือไม่สบายใจ หรือว่าเป็นทุกข์อยู่ในใจนะคะ หรือ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากเลยทำให้รู้สึกทุกข์ใจหนักใจนะคะ แล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้ หาทางออกไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ 8ดาบ จริงๆมันมีทางออกนะคะ แต่คุณยังแบบ ปิดหูปิดตาปิดกั้นตัวเองอ่ะ 8ดาบอ่ะ คุณยังแบบ ไม่รู้จะออกทางไหน ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะเดินทางไหนดีนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา Eight of Swords เขาบอกว่า จะมีมือพระเจ้ายื่นมาช่วยให้คุณสามารถฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ แก้ไขปัญหาได้นะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Knight of Wands คุณเป็นคนเก่ง คนมุ่งมั่น คนตั้งใจนะคะ อันนี้นะ และที่ผ่านมานะคะ คุณได้ไพ่ The Magician มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณตลอดนะคะ มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ แล้วก็ไม่สิ้นสุด เขาเรียกความรู้ที่คุณมีหรือ สิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ มันสามารถที่จะเป็นปาฏิหาริย์ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถต่อยอดได้นะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่ The Hangman แสดงว่า ในเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกุมเห็นไหมคะ 3ดาบ 8ดาบ Hangman ขึ้นมา แสดงว่าคุณมีเรื่องที่คิดเยอะคิดมาก คิดไม่ตก คิดไม่ออก ติดอยู่ในใจอยู่นั่นแหละนะคะ ติดอยู่ในหัวมันสลัดไม่ออก สลัดไม่ออกนะคะ สลัดไม่หลุด เลือกได้10ดาบด้วยนะคะเขาบอกให้ระวังเนาะคุณคิดเยอะคุณคิดมากนะคะให้ระวัง โดนทำอะไรให้ระวังโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังนะคะ10ดาบนะก็คิดให้ดีนะคะส่วนเรื่องงานของคุณจริงๆงานของคุณมั่นคงนะคุณนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะงานมั่นคงงานการมั่นคง แล้วก็ได้ไพ่เดอะฟูลมาด้วย จริงๆคุณมีความรู้คุณเป็นคนที่ อิสระนะ เป็นคนที่อิสระในตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี ความคิด เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยสนใจใครนะคะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะแต่คุณเป็นคนที่คิดมากสรุปของราศีกุมภ์ในเดือนกรกฎาคมนี้คุณคิดเยอะคิดมากคุณคิดเห็นไหม Queen of Cup ราชินีถือถ้วยเป็นคนคิดเยอะคิดมากเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ขออนุญาต เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ในส่วนของเรื่องการงานก่อนนะ การงานคุณมั่นคงการงานคุณสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะคะแต่ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบ เบื่อไหม เบื่องานไหมหนักใจเรื่องงาน หรือเปล่า นะคะเดี๋ยวเปิดให้ นะได้ไพ่ใบเดิม นะคะ คุณได้ไพ่5ดาบนะคะคุณมีปัญหาในเรื่องงานนะคะ5ดาบขึ้นมามีปัญหาในที่ทำงานไหมผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานไหมนะคะแล้วก็ได้ไพ่ The Hermit มีไพ่พระขึ้นมาเตือนนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระขึ้นมาเตือนว่าให้ทำอะไรให้คิดให้รอบคอบให้มีสติถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะก็ลอง ทำใจนะคะแล้วก็สวดมนต์ภาวนานะคะลองทำดูนะคะแล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของงาน The Six of Wands นะคะคือเรื่องของงานอะปัญหาอุปสรรคมันมีแต่คุณ จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหมมันก็ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการที่จะ ทำหรือว่าแก้ไขให้มันสำเร็จรุ่ร่วงนะคะสำหรับคนที่ตกงานอยู่นะคะตกงานอยู่ณตอนนี้นะคะ คุณก็ยังคิดไม่ออกว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะให้ใจเย็นๆนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะแล้วคุณก็จะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะเอามาดูในส่วนของ การเงินค่ะ เรามาดูในส่วนของเรื่องการเงินกันนะ ชาวราศีกุมภ์การเงินในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินนะคะ การเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณจะนิ่งๆนะคะ ช่วงนี้นะ ของเดือนกรกฎาคมนะคะ เงินของคุณไม่ฟู่ไม่ฟ้านะคะ นิ่งๆ ได้ไพ่4ดาบ แล้วได้ไพ่3ไม้เท้านะคะ คือค่อยเป็นค่อยไปนะคะ 3ไม้เท้า แล้วก็10ถ้วยนะคะ เรื่องการเงินของคุณ คนที่จะช่วยเหลือได้ก็คือครอบครัวนะ ครอบครัวจะเข้ามาช่วยเหลือกันเรื่องการเงินได้ ค่อยๆค่อยๆทำไปช่วงนี้อ่ะ เงินอาจจะติดขัด อาจจะขัดสนเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ให้ค่อยๆคิดนะคะ ลองนิ่งๆดู แล้วก็ลองทำใจดู แล้วก็ นิ่งๆ ไม่ใช่นิ่งคิดอะไร นิ่งคิดหาหนทางนะคะ เดี๋ยวคุณก็มีทางออกนะคะ คนที่จะช่วยคุณได้ก็จะเป็นคนในครอบครัวนะ ในส่วนของเรื่อง การเงินนะคะ การงานการเงิน มาดูสุขภาพ สุขภาพให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะ เพราะว่าคุณได้ทั้งแฮงแมน ทั้ง10ดาบนะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วย เจ็บป่วยอาจจะปวดขา ปวดหัว เวียนหน้า โดนปวดหลัง ปวดทั้งตัว ปวดไปหมดนะคะ สุขภาพเดี๋ยวดูให้ เห็นไหมคะ Nine of Wands สุขภาพให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ อาจจะเจ็บป่วยได้ แต่ถามว่ารักษาได้ไหม รักษาได้นะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะ ได้ Two of Cups ได้ Seven of Pentacles แล้วก็ Nine of Wands นะคะ สุขภาพของคุณให้ระวังเรื่องปวดหลัง ปวดหลังแล้วก็เวียนหัวได้ นอนไม่หลับได้นะคะ ทุกสิ่งอย่างมีทางออกนะคะ เดี๋ยวจะมีคนหยิบยื่นมือมาช่วยเนาะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากนะคะ ทำใจให้สบายนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกช่วงนี้ก็ไปทำบุญก่อนเนาะ ในส่วนของ เรื่อง สุขภาพไปแล้ว ในเรื่องความรักค่ะ มาดูความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้ ราศีกุมนะ ถ้าไพ่ออกมาอย่างนี้แสดงว่าความรักอ่ะไม่ค่อยดีหรอก อยู่แบบโสดๆอ่ะ อยู่เป็น The Fool The Fool อิสระเสรีนะคะ อย่าเพิ่งคิดนะคะ อยู่เป็นโสดไปก่อนนะ ไพ่1ดาบ ได้ไพ่10ดาบ 2ดาบ โอเค คนโสดอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ ไม่ต้องคิดเรื่องอะไร เพราะคนเข้ามาไม่มีใครจริงใจนะ ส่วนที่เข้ามาก็มาหาผลประโยชน์เลยเข้ามาเนี่ย ไม่ต้องคิดเรื่องคู่เลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อยู่เป็นโสดโสดไปก่อน คนมีคู่ค่ะ มาดู คนมีคู่นะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ เห็นไหมสามดาบมาเลย แล้วก็การพูดไม่เข้าหูกันผิดใจกันนะคะ แล้วก็ Queen of Cup คุณได้ไพ่ใบเดิมนะ เรื่องอารมณ์ความรู้สึกมาก่อนเลยเนาะ เพราะบางทีอารมณ์ความรู้สึกของคุณน่ะไปกระทบคู่ของคุณนะคะ ดูไหมคะ อารมณ์ของคุณแปรปรวนนะคะ เหมือนน้ำทะเล น้ำทะเลซัดเข้านะคะ แล้วก็ได้สามดาบอีก แล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันทุกข์ใจเสียใจนะคะ แล้วก็ มันทำให้ต่างคนต่างทุกข์อะ ได้ Queen of Cup ด้วย คิดเยอะคิดมาก อารมณ์ความรู้สึกคุณให้ระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคนมีคู่นะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้ค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไร นะคะ มาดูไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรสำหรับ ในเรื่องของ การใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ใบนี้น่าจะออกละ Go with in เขาบอกว่า ให้คุณ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจนะคะ แล้วก็ ให้คุณรอคอยนะคะ เวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น แล้วก็ perfect up on reflect up on นะคะ แล้วก็ ให้ใจ เยียวยารักษาใจของตัวคุณเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เยียวยารักษาใจของตัวเอง แล้วก็ คือให้รักษาที่ข้างในใจของคุณนะคะ เป็นใหญ่นะคะ ของเดือนนี้ถึงบอกว่าเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ เพราะว่าถ้าคุณอารมณ์ ความรู้สึกของคุณ คุณอารมณ์ดี คิดบวกนะคะ ชีวิตคุณก็จะมีแต่อะไรที่บวกบวกเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดลบ สิ่งที่ลบก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ ก็ฉะนั้นก็คือต้องเยียวยารักษาเรื่องจิตใจนะคะ สำคัญเลย โอเค จบนะคะของสำหรับชาวราศีกุมภ์ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ